สวัสดีครับผมนะจาก Autoinfo Online นะครับ ตอนนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ ในงาน Motor Expo กับ Avatr 07 นะครับ เป็นรุ่นที่ 2 แล้วที่ Avatr มาทำรองจาก 11 นะ ก็คือ 07 นะครับ เป็น SUV แล้วมี 5 ประตูนะ ท้ายเปิดได้ แล้วก็ข้างในหรูหรามากนะครับ คันนี้เปิดราคาแล้ว แต่ว่าเป็นราคาคาดการณ์นะ คือต้องบอกว่า Avatr 07 มี 2 รุ่นก็คือรุ่นธรรมดากับรุ่นท็อปที่เป็น Ultra นะครับ เขาบอกว่ามีราคาคาดการณ์อยู่ที่ 1,659,000 บาท ถึง 1,859,000 บาท เขามีด้วยกัน 2 มอเตอร์นะ คือมอเตอร์ขับหน้านะครับ กับมอเตอร์ขับเคลื่อน4ล้อคือ 2 มอเตอร์ คันนี้ที่เห็นคือสีใหม่ของเขาด้วยเป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็เป็นมอเตอร์คู่ด้วย
กำลังของเขานะครับอยู่ที่ 598 แรงม้า ส่วนแบตเตอรี่ของเขานะครับอยู่ที่ 82.16 กิโลวัตต์ชั่วโมง
ต่อการชาร์จ 1 ครั้งก็ถือว่าเยอะมาก แต่ถ้าเทียบกับ Avatr One One น่ะอันนั้นมากกว่าอยู่มา 600 กว่านะครับ ที่สำคัญคือเป็นเทคโนโลยีใหม่ แบตเตอรี่แบบ 800 โวลต์ DC เขานะสามารถชาร์จได้สูงสุด 420 กิโลวัตต์ คันนี้กับเครื่องสี่ล้อนะล้อก็จะเป็น 21 นิ้วโหใหญ่มาก แล้วกล้องแน่ไหม ใช้กล้องแล้วนะครับ แล้วก็จอจะแสดงผลตรงนี้ ข้างในนะครับเขาจะมี 2 สีนะก็คือสีนี้ที่เป็นสีม่วงๆหน่อยแล้วก็เป็นสีเบจนะครับ ก็จอเขาเป็นจอโค้งแบบนี้ นี่ดูกล้องดิโคตรเจ๋งเลย ภายในดีมากๆนะครับ ที่สำคัญด้านท้ายเขาสวยมาก ด้านท้ายเขาจะลาดแบบนี้ ถ้าเป็น Avatr One One เนี่ยด้านท้ายเขาจะตัดเหมือนกับ4ประตูเป็นซีดานนะ แต่อันนี้เรียบแล้วนะครับ แล้วก็เส้นสายด้านหลังเนี่ย ผมรู้สึกว่าด้านหลังเขาสวยมากๆนะ นี่ครับคือ Avatr 07 มาดูได้นะครับที่งาน Motor Expo เดี๋ยวมีอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจไปดูกันไป เอาละครับมาแล้วอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากปีที่แล้วเปิดตัวไป โอ้โหถล่มทลายยอดจองนะครับ เป็น Black Edition ครับกับ Deepal S05 นะหรือว่าเป็น O5 นะครับคันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นรุ่นที่เป็น Long Range แล้วนะก็สามารถจะวิ่งได้ถึง 560 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยมีความจุที่มากขึ้นนะอยู่ประมาณ 68.8 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับก็ทำให้คันนี้เนี่ยน่าสนใจมากขึ้นเลยวิ่งได้ 510 กิโลเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ข้างในยังมีความสวยงาม Black Edition เนี่ยไม่ได้มีแต่ข้างนอกนะ ภายในก็ยังเป็น black นะ แล้วก็กริบด้วยด้ายนะ สีส้มนะครับโหสวยมากเพิ่งสีเดิมอะจำได้ไหมว่าตัวท็อปสุดของเขาอะข้างในมันเป็นสีส้มหมดเลย ภายในสีดำหมดคอนโซลสีดำเบาะสีดำนะโอ้โหดูดีมาก นี่ก็คือทั้งหมดนะครับในบูธของ Deepal นอกจากนี้นะยังมี Avatr One One นะครับ แล้วก็ยังมีรถเด็ดอยู่ฝั่งนู้นด้วยนะ ต้องมาดูเองแล้วจะรู้ว่ารถรุ่นอะไร